มาเบิงเรื่องของข่าวดีกันแน่นะคะครม.เพิ่นออกมติออกมาแล้วนะคะล่าสุดตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานค่ะเพิ่นได้ออกมาตรึงราคาเรื่องของแก๊สหุงต้มให้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังถังหนึ่งก็คือจะมีอยู่ สิบห้า กิโลกรัมนะคะคุณผู้ชมมาตรการนี้จะเริ่มมื้อใดเริ่มเดือนหน้าค่ะนั่นก็คือหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองค่ะโดยในเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะเพิ่นเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะเพิ่นบอกว่าที่ประชุมนะคะทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.ค่ะเพิ่นเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตามมติครม.วันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยให้คงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น แอล พี จี นะคะที่ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งเจ็ด นะคะเก้าบาทต่อกิโลกรัมนั่นเองเพื่อให้ราคาขายปลีก แอล พี จี อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังถังหนึ่งก็คือ สิบห้า กิโลกรัมนะคะมีระยะเวลาซอยเหลือนี่คือ สาม เดือนนะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนฮอดสิ้นปีพู้นละค่ะนั่นก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองเป็นการซอยเหลือนะคะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ใช้แก๊สนะคะผู้ที่ใส่ แอล พี จี นะคะ
ครับ
ซึ่งทางนายพีรพันธ์นะคะเพิ่นยังบอกอีกนะคะบอกว่ามาตรการดังกล่าวนี่ก็จะซอยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและก็มอบหมายให้ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.บริหารราคาปลีกก๊าซนะคะ แอล พี จี ผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไปนั่นเองนะคะนอกจากนี้ที่ประชุมกบง.ก็ได้มีมติเห็นชอบให้คงสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลในน้ำมันกลุ่มดีเซลแบบหมุนเร็วให้เป็นน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว บี เจ็ด ไปอีกสามเดือนนะคะทั้งนี้กบง.เองนะคะอาจมีการทบทวนสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลในน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็วให้มีความเหมาะสมหากสถานการณ์น้ำมันปาล์มดิบภายในประเทศปรับลดลงนะคะและก็สต็อกน้ำมันดิบมีแนวโน้มสูงขึ้นในภายหลังนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของมาตรการที่ออกมา
ครับ
ในเรื่องของกลุ่มของพลังงานนั่นเองนะคะเพิ่นก็ออกมาเว้าเองโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั่นเองนะคะ